แสดงว่ามันอยู่แถวนี้ หมวด ตรวจสอบกล้องวงจรปิดทุกตัวของโรงพยาบาลนี้นะ
ครับ ผู้กองครับ บางทีมันอาจจะไม่ได้อยู่ที่นี่ตั้งแต่แรกก็ได้นะครับ
ฉลาดมาก ท่านขุนวิจิตร ท่านแก้ปัญหาได้ดี แต่ข้าอยากรู้นะว่า ถ้าปัญหาเกิดขึ้นพร้อม ท่านจะทำอย่างไร
คุณเซน นี่มันง่ายไปหรือเปล่า ที่มันทำให้เรารู้ว่าเขาแค่บังตา
มันอาจจะง่ายอย่างที่ผู้กองว่า หรือไม่มันก็อาจจะตั้งใจให้เรารู้ก็ได้นะครับผู้กอง
แล้วเขาจะตั้งใจให้เรารู้ทำไมอ่ะ
เพื่อที่จะเอาผมเข้าไปสู่เกมของมันไงครับ
เกมอะไรอ่ะคุณเซน
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่ผมรู้แน่ๆเนี่ย การที่มันทำแบบนี้เนี่ย คือการประกาศว่ามันจะกลับมาเอาร่างของมันคืนแน่นอน
แล้วมันจะมาเอาร่างนี้มันคืนไปทำไม ในเมื่อมันจะเอาร่างใครก็ได้เพื่อให้มันกลับมามีชีวิตอะคุณเซน
เพราะว่าร่างนี้เนี่ยเป็นร่างเดียวที่จะทำให้มันกลับมาใช้พลังได้สมบูรณ์เต็มที่ไงครับ แล้วนอกจากมันต้องการพลังกลับมาแก้แค้นผมแล้วเนี่ย ผมว่ามันคงต้องการพลังเนี้ย เพื่อไปชุบชีวิตให้มีดี้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง
แล้วเราต้องทำยังไง
ตอนนี้เราคงทำได้แค่รอแล้วครับ
รอ เราจะรออะไรคุณเซน นี่ถ้าเราตามแก้เกมมันอยู่แบบนี้เมื่อไหร่เราจะชนะมัน คุณเซน นี่คุณอย่าบอกนะ ว่าคุณอยากให้หุยตองจามันเอาร่างนี้คืนไป แล้วก็ช่วยให้มีดี้กลับมามีชีวิตอีกครั้งหนึ่ง
ผู้กองครับ ถึงผมจะอยากให้มีดี้กลับมามีชีวิตอีกครั้งเนี่ย แต่ผมคงไม่ทำแบบที่ผู้กองพูดแน่
ผู้กองครับ
ว่าไงหมวด
คนของเราพบเหยื่อที่ถูกเอาอวัยวะภายในไปแต่ตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่ครับ
แล้วพบเขาที่ไหนพบเขาเมื่อไหร่ แล้วเขาให้ปากคำเราได้ไหมว่าใครเป็นคนทำอ่ะ
คนของเราพบเขาที่ถนนมีนบุรี เขาดูอ่อนแรงแต่พอที่จะให้ปากคำเราได้ครับ เราเอารูปคุณขวัญให้เขาดูเขาบอกว่าผู้หญิงคนนี้คือฆาตกรที่จะฆ่า และตัดอวัยวะเขา และที่สำคัญ เขายังรู้อีกด้วยว่าตอนนี้คุณขวัญอยู่ที่ไหน
หมวด วอขอกำลังจากหน่วยพิเศษมาเสริมนะ วางแนวป้องกันอย่าให้เขาเป็นอะไรไป
อาจไร้ตัวตนในสายตาใครแต่ไม่เดียวดายในสายตาเธอเมื่อฟ้าบันดาลให้ฉันได้พบกับเธอทุกสิ่งเปลี่ยนไปอาจไร้ตัววันที่คอยนำทางแต่เมื่อมีกันและกันกี่ความมืดมนใดๆก็พลันจางหาย จากนี้